สวัสดีครับ ท่านเลยนะอันนี้ม่อนกลางดอยนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่ จะมีของเห็นเยอะมากเลยนะครับ มีทางเดินขึ้น เดินขึ้นเลยนี่ช่วงเช้านะ หมอกขึ้นเยอะอยู่ จะพามันดู ช่วงนี้ มันกางเต็นท์ได้อยู่นะครับ กางเต็นท์ได้สบาย แบบ หมอกขึ้นเยอะอยู่นะครับ ขึ้นเยอะอยู่หมอกจะขึ้นใกล้กว่าม่อนอื่นนะครับ อย่างม่อนเดียวดายก็จะ สูงเนาะ สูงแล้วก็มัน เวลาถ่ายรูปก็มันจะไม่ได้ หมอกที่ใกล้อันนี้ม่อนกลางดอยเนี่ย จะใกล้สุดแล้วก็ถ่ายรูปได้ ได้สวยสุดนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ มีที่กางเต็นท์แบบ จะค่อนข้างสุดตัวหน่อย มันจะไม่ติดกันเลยนะ เขาจะจัดให้แบบ เป็นโซนอย่างเงี้ยมีทางเดินนะ แต่ถ้ามากับเด็กผู้สูงอายุก็อยู่ข้างบนไม่ต้องลงมาข้างล่างนะ อยู่โบแคร่ ใกล้ๆเนี้ยนะครับ ต้องเดินขึ้นเดินลงนิดหน่อยอย่างเงี้ย อืม นี่เห็นไหม จะมีทางเดินซิกแซกมาอันนี้ จุดถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะเป็น ถ้านักนอนคนเดียวก็กางบน พื้นดีนี้ที่เขาทาไว้เป็นแปลงเป็นแปลงนะฮะ ช่วงคนที่ไม่เยอะสามารถกางบนนี้ได้นะทุกคน แต่ถ้าช่วง ไฮซีซ่าก็ จะการนี้ไม่ได้เขาจะขึ้นมาถ่ายรูปนั้น อืม ที่นี่สงบดีนะทุกคน คงไม่เอะอะไม่แน่ง ไม่แน่งมาก เต็มอยู่เลย นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันนะนะครับสวัสดีครับ